ครับก็สวัสดีครับวันนี้มาส่งงานนะครับ remap กับปาเจโร่นะครับผมนะครับคันนี้เดิมทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดู กันครับผมว่า remap แล้วรถจะวิ่งประมาณไหนครับผมคันนี้ก็รถเดิมๆเลยนะครับผม จูนแบบเน้นประหยัดนะครับเดี๋ยวดูตอนอัตราเร่งดูครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปกันเลยครับ เกียร์ออโต้นะครับผม อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ รถปาเจโร่นะครับผมจูนใช้งานนะครับผมเน้นประหยัดเป็นหลักนะครับผมอัตราเร่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมก็สำหรับท่านไหนสนใจ remap ติดต่อได้นะครับที่เบอร์ 0959054389 นะครับผมยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ